ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่แห่งพลังทางการทหารที่ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ของกองทัพอากาศไทย หลายปีที่ผ่านมาประเทศไทยได้ลงทุนอย่างต่อเนื่องในการพัฒนาอุตสาหกรรมการบินและเทคโนโลยีทางทหาร เพื่อยกระดับศักยภาพการป้องกันประเทศและสร้างความเชื่อมั่นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การปรากฏตัวของเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนาและจัดซื้อมาเสริมแสนยานุภาพ จึงไม่ใช่เพียงการอัปเกรดยุทโธปกรณ์เท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความตั้งใจจริงในการก้าวสู่มาตรฐานระดับโลก เมื่อพูดถึงเครื่องบินขับไล่หลายคนอาจนึกถึงเพียงแค่ความเร็วและอำนาจการยิง แต่แท้จริงแล้วเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่คือศูนย์รวมแห่งนวัตกรรมที่ซับซ้อนที่สุด ตั้งแต่ระบบเรดาร์ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลนับร้อยกิโลเมตร เทคโนโลยีล่องหนที่ช่วยลดการตรวจจับจากฝ่ายตรงข้าม ไปจนถึงระบบอาวุธอัจฉริยะที่สามารถเลือกใช้ได้หลากหลายตามภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้นกลางอากาศ การโจมตีทางอากาศต่อพื้นดินหรือแม้แต่การสื่อสารและประสานงานกับกำลังทัพประเภทอื่นๆได้อย่างราบรื่น เครื่องบินขับไล่ใหม่ของไทยถูกออกแบบและปรับแต่งมาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการเฉพาะด้านของกองทัพไทย ไม่เพียงแต่เน้นความเร็วเหนือเสียงที่สามารถพุ่งทะยานจากฐานบินไปยังพื้นที่ปฏิบัติการได้ในเวลาไม่กี่นาที แต่ยังมีสมรรถนะการบินที่มั่นคงในทุกสภาพอากาศ รวมถึงระบบควบคุมการบินที่เป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบ ช่วยให้การควบคุมเป็นไปอย่างแม่นยำและตอบสนองได้ในเสี้ยววินาที ซึ่งจุดเด่นเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้ก้าวขึ้นมาเป็นตัวเปลี่ยนเกมในภูมิภาคเอเชีย อีกหนึ่งความพิเศษคือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีต่างประเทศกับความสามารถของวิศวกรไทย เครื่องบินขับไล่ใหม่ไม่ได้เป็นเพียงแค่การซื้อตามมาตรฐานสากล แต่ผ่านกระบวนการวิจัยร่วมการปรับแต่งและการผลิตชิ้นส่วนบางอย่างภายในประเทศ เพื่อสร้างองค์ความรู้และทักษะให้กับบุคลากรไทย นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยเริ่มต้นสร้างรากฐานของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศด้วยตัวเอง ไม่เพียงเท่านั้นการมีเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่นี้ยังสร้างผลสะเทือนทางจิตวิทยาต่อภูมิภาค เมื่อประเทศเพื่อนบ้านเห็นศักยภาพที่เพิ่มขึ้นของกองทัพอากาศไทย ย่อมต้องหันกลับมาทบทวนยุทธศาสตร์ของตนเอง การแข่งขันเชิงอาวุธในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังร้อนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ และการที่ไทยสามารถยืนอยู่แถวหน้าได้เช่นนี้ ย่อมทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศแข็งแกร่งขึ้นทั้งในด้านความมั่นคงและการทูต สิ่งที่น่าประทับใจคือเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่นี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพียงเพื่อการรบ แต่ยังรองรับการทำภารกิจช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม เช่นการค้นหาและกู้ภัยการสอดแนมในช่วงเกิดภัยพิบัติและการคุ้มครองน่านฟ้าจากภัยคุกคามที่หลากหลาย กองทัพไทยได้วางแผนฝึกนักบินและเจ้าหน้าที่ภาคพื้นอย่างเข้มข้น เพื่อให้สามารถใช้ศักยภาพของเครื่องบินได้เต็มที่ ทุกชั่วโมงบินทุกการซ้อมรบล้วนสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่จะยกระดับกองทัพให้ทันสมัยและมีความพร้อมในทุกสถานการณ์ เมื่อมองในมิติทางเศรษฐกิจการลงทุนในเครื่องบินขับไล่ใหม่ยังสร้างโอกาสทางอุตสาหกรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการผลิตอะไหล่ภายในประเทศ การพัฒนาระบบซอฟต์แวร์ควบคุมรวมถึงการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนไทยที่สนใจด้านการบินและวิศวกรรม การมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยในบ้านเกิดทำให้คนรุ่นใหม่เห็นอนาคตที่ก้าวไกลและพร้อมทุ่มเทให้กับการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆเพื่อประเทศชาติ ถ้าจะมองในเชิงประวัติศาสตร์เครื่องบินขับไล่ใหม่ของกองทัพไทยถือเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจที่ต่อเนื่องจากยุคอดีตที่กองทัพอากาศไทยมีบทบาทโดดเด่นในภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมในปฏิบัติการรักษาสันติภาพ หรือการพัฒนากำลังพลที่เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ วันนี้ประเทศไทยได้พิสูจน์แล้วว่าเราไม่ได้ล้าหลัง แต่กำลังก้าวขึ้นมาอยู่ในระดับแนวหน้าที่สามารถแข่งขันและสร้างความมั่นคงให้กับภูมิภาคได้อย่างแท้จริง เสียงคำรามของเครื่องยนต์เจ็ตที่พุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ไม่เพียงเป็นสัญญาณของพลังทางการทหาร แต่ยังเป็นเสียงสะท้อนของความฝัน ความพยายามและความตั้งใจของคนไทยทั้งชาติที่อยากเห็นประเทศมั่นคงและก้าวหน้าในระดับสากล เครื่องบินขับไล่ใหม่จึงไม่ใช่เพียงแค่อาวุธ แต่มันคือสัญลักษณ์ของศักดิ์ศรีและความหวังแห่งอนาคต หากในอนาคตประเทศไทยสามารถพัฒนาเทคโนโลยีการบินได้ด้วยตนเองมากยิ่งขึ้น เราอาจได้เห็นการผลิตเครื่องบินรบที่มีตรา ผลิตในประเทศไทย อย่างเต็มภาคภูมิ วันนั้นจะไม่เพียงแต่ทำให้ประเทศมีความมั่นคง แต่ยังสร้างชื่อเสียงและโอกาสทางเศรษฐกิจที่มหาศาล เครื่องบินขับไล่ใหม่ที่ครองน่านฟ้าเอเชียในวันนี้จึงอาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งจะถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ของชาติไทย ในโลกยุคปัจจุบันความมั่นคงไม่ได้หมายถึงแค่จำนวนทหารหรือกำลังพล แต่หมายถึงความพร้อมทางเทคโนโลยีและยุทโธปกรณ์ที่สามารถปกป้องประเทศจากภัยคุกคามทุกรูปแบบ เครื่องบินขับไล่ใหม่ที่ประเทศไทยมีในวันนี้คือคำตอบของโจทย์ความท้าทายเหล่านั้น เพราะไม่เพียงแต่ถูกออกแบบมาเพื่อการสู้รบที่มีประสิทธิภาพสูงสุด แต่ยังเป็นเหมือนดวงตาที่มองได้ไกลและรวดเร็วกว่าใคร ระบบเรดาร์ที่ติดตั้งอยู่ในเครื่องบินรุ่นนี้สามารถตรวจจับวัตถุได้หลายร้อยกิโลเมตร ทั้งยังสามารถติดตามเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกัน ทำให้ประเทศไทยมีความได้เปรียบในด้านการเฝ้าระวังและตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉิน นักบินที่ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ขับเครื่องบินขับไล่ใหม่นี้ผ่านการฝึกที่เข้มข้นและใช้เวลาหลายปี กว่าจะสามารถควบคุมและดึงศักยภาพของเครื่องบินออกมาได้เต็มที่ การฝึกไม่ได้จำกัดอยู่เพียงในห้องเรียนหรือการบินจริง แต่ยังรวมไปถึงการใช้ซิมูเลเตอร์ที่สามารถจำลองสภาพการรบได้สมจริง ทำให้นักบินไทยพร้อมเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่คาดไม่ถึง ไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้นศัตรูในน่านฟ้า การโจมตีจุดยุทธศาสตร์บนพื้นดิน หรือการหลบหลีกการโจมตีด้วยขีปนาวุธ ทุกสิ่งล้วนถูกซ้อมมาอย่างรอบคอบเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ความสามารถของเครื่องบินรุ่นนี้ยังไม่ได้จำกัดเพียงการปฏิบัติการเดี่ยว แต่ยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบบัญชาการกลางของกองทัพ และทำงานประสานกับเครื่องบินประเภทอื่นๆ เช่นเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าเครื่องบินขนส่ง หรือแม้แต่เรือรบและกองกำลังภาคพื้นดิน ระบบเชื่อมต่อเครือข่ายนี้ทำให้กองทัพไทยสามารถสร้างยุทธวิธีแบบบูรณาการที่ทันสมัย และสามารถตอบโต้ภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ การมีเครื่องบินขับไล่ใหม่ยังส่งผลในมิติขององค์การทูตด้วย เพราะแสนยานุภาพทางทหารคือหนึ่งในปัจจัยที่สร้างความน่าเชื่อถือในการเจรจาระหว่างประเทศ เมื่อประเทศไทยมีศักยภาพที่แข็งแกร่งเช่นนี้ เสียงของเราบนโต๊ะเจรจาย่อมมีน้ำหนักมากขึ้น และยังช่วยยับยั้งไม่ให้เกิดการรุกรานหรือการแทรกแซงจากประเทศภายนอก การครองน่านฟ้าเอเชียจึงไม่ได้หมายถึงการครองเพื่อสร้างความหวาดกลัว แต่เป็นการสร้างสมดุลแห่งอำนาจเพื่อความสงบสุขของภูมิภาค หากมองไปข้างหน้าเครื่องบินขับไล่ใหม่นี้ยังเปิดประตูสู่การวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาอากาศยานไร้คนขับ UAV ที่สามารถทำงานร่วมกับนักบินมนุษย์ การสร้างระบบอาวุธพลังงาน Directed Energy ที่ใช้เลเซอร์หรือไมโครเวฟ และการใช้ปัญญาประดิษฐ์เพื่อช่วยในการตัดสินใจในสนามรบ ทั้งหมดนี้คือทิศทางที่ประเทศมหาอำนาจกำลังมุ่งไป และการที่ประเทศไทยมีฐานรากจากเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ในวันนี้ ก็ถือว่าเป็นการเตรียมตัวที่ก้าวทันโลก เสียงเครื่องยนต์ที่ดังสนั่นเมื่อเครื่องบินทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า เป็นมากกว่าเพียงเสียงของเหล็กกล้า แต่มันคือเสียงของความเชื่อมั่นในอนาคต เป็นเสียงของชาติที่กำลังลุกขึ้นยืนอย่างภาคภูมิ และเป็นเสียงที่บอกกับชาวโลกว่า ประเทศไทยพร้อมแล้วที่จะปกป้องอธิปไตยและยืนหยัดในฐานะกำลังสำคัญของเอเชีย ความภาคภูมิใจนี้ไม่ได้เป็นเพียงของกองทัพเท่านั้น แต่เป็นของคนไทยทั้งชาติที่ได้เห็นความก้าวหน้าที่จับต้องได้ เครื่องบินขับไล่ใหม่นี้อาจถูกมองว่าเป็นเพียงเครื่องจักรทางการทหาร แต่ในอีกมุมหนึ่งมันคือแรงบันดาลใจสำหรับอนาคต เด็กและเยาวชนที่เห็นความยิ่งใหญ่ของนวัตกรรมเหล่านี้อาจมีความฝันที่จะเป็นนักบิน วิศวกรหรือผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี และเมื่อพวกเขาเติบโตขึ้นความฝันเหล่านั้นจะกลายเป็นพลังที่ผลักดันให้ประเทศเดินหน้าต่อไป การลงทุนในวันนี้จึงไม่ใช่แค่การซื้อเครื่องบิน แต่คือการลงทุนในอนาคตของชาติ ท้ายที่สุดแล้วการครองน่านฟ้าเอเชียด้วยฝีมือของไทย ไม่ใช่เพียงคำกล่าวที่สวยหรูแต่คือความจริงที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้า เรากำลังเห็นประเทศไทยที่เข้มแข็ง มั่นคงและพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกความท้าทายที่กำลังจะมาถึง เครื่องบินขับไล่ใหม่จึงเป็นสัญลักษณ์แห่งพลัง ความภาคภูมิใจและอนาคตที่สดใสสำหรับประเทศชาติ